เปิดอายุจริงๆ หลายคนก็คงอึ้งเลยทีเดียวค่ะ เมย์ พิชญ์นาฏตัดที่ติดโควิดช่วงวันเกิดนั่นเอง เปิดอายุล่าสุดดูแล้วก็อึ้งเลยทีเดียวค่ะ และเมื่อวันที่ 22 พฤษภาคม 2566 ทางด้านเมย์ พิชญ์นาฏ สาขาละกรนั้นซุปตาสาวแถวหน้าเมืองไทยที่เป็นวันคล้ายวันเกิดของเธอที่อายุ 42 ปี แต่ที่เธอติดโควิดเมื่อ 19 ทำเอาให้จัดปาร์ตี้อะไรที่ไม่ได้แต่ได้เพียงแค่เป่าเค้กและสวยๆในห้องคนเดียวเท่านั้น แต่เธอนั้นก็ได้เผยโมเมนต์ที่เป่าเค้กคนเดียว โดยโพสต์ลงในอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมกับแคปชั่นบอกว่าเป็นโควิด ในช่วงเวลาวันเกิดของประจำนี้ที่กรณีได้ขอบคุณทุกคนคำอวยพรนะคะ และหากหายค่ะหายนะคะ แต่ก็ปี 2023 และท่ามกลางคนบันเทิงและแฟนคลับก็เข้ามาอวยพรวันเกิดให้กับเธอ และเป็นจำนวนมาก และทางทีมงานก็ขอให้สาวเมย์นั้นมีสุขภาพมากดีขึ้นมากๆนะคะ